นกกากล็กซีอันกว้างใหญ่ไพศาลมองลงไปในกลุ่มดาวกลุ่มหนึ่งแต่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่บนดวงดาวที่ไม่น่า ไม่น่าอยู่อาศัยเลยแม้แต่นิดเดียวใช่และเขาคนนั้นก็คือลุงฮินั่นเองลุงฮินั้นกำลังย้อนอดีตถึงวันวานที่น่าคิดถึงของเขาเขาได้มองเห็นถึงอดีตที่เขานั้นเคยทำงานบริษัทที่โดนมนุษย์ต่างดาวนั้นกดขี่ข่มเหงอดีตที่เขานั้นเคยแสดงคณะละครสัสตว์และก็ล้มเหลวไปเป็นท่ารวมถึงอดีตที่เขาเคยเป็นนักวิทยาศาสตร์สุดบ้องชัยและก็สุดท้ายเขานั้นได้กลายเป็นคนไร้บ้านแต่แค่นั้น มันยังเศร้าไม่พออดีตที่น่าคิดถึงของเขานั่นก็คือคุณย่าของเขานั่นเองคุณย่าของเขานั้นเคยเคยทําอะไรวะเมื่อเขามองไปบนฟากฟ้าไกลาเอายังไม่พูดถึงคุณย่าเลยเอ่ะอ่พูดถึงอดีตย้อนกลับไปอ่านี่ไงกู๊ดเบอร์เกอร์ใช่กู๊ดเบอร์เกอร์นั้นคือร้านที่คุณย่าเขาเคยทำงานอยู่คุณย่าเขานั้นเคยเปิดร้านกู๊ดเบอร์เกอร์คุณย่าเขาทำเบอร์เกอร์ที่สุดแสนจะอร่อยเฮ้อ ใช่ไหมใช่เรามมุรู้ต่างดาวนั้นสุดแสนจะชอบใจแต่แล้วก็เกิดเหตุก,การณ์ไม่คาดฝันขึ้นหัวใจล้มเหลวไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณย่าของเขานั้นจะได้สิ้นชีวิตลงและร้านก็ได้ถูกปิดไปมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากแต่ตอนนี้เขานั้นคือผู้สืบทอดที่แท้จริงของร้านกู๊ดเบอร์เกอร์นี้เขาจะกลับมายืนหยัดอีกครั้ง เขานั้นต้องการที่จะเปิดร้านอาหารเขาจึงลองทําอาหารและทําการขายเปิดร้านกับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็มีเหตุการณ์ไม่คาดหวันขึ้นเพราะว่าอาหารของเขานั้นรสชาตินี่เรียกได้ว่าหมาย,ยังไม่รับประทานลูกค้านั้นอ้วกกันเป็นแถบและเขาก็เลยทะเลาะก,กับลูกคา้าซึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอีกแล้วว่ามีลูกค้าอยู่คนหนึ่งต้องมาหยุดความวุ่นวายนั้นและสุดท้ายลูกค้านั้นได้ฆ่าทุกคนจนหมดร้านและให้ตัวเลือกกับเขามาว่าแกนั้น จะตายหรือว่าจะเปิดร้านเบอร์เกอร์ต่อไปเพราะเขาอยากด้วยความที่ไม่มีตัวเลือกแล้วลุงฮิก็เลยต้องเลือกเปิดร้านเบอร์เกอร์ต่อเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะตายใช่ไหมเอาล่ะและ้วเขาลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งรอบตัวเขาเต็มไปด้วยศพอุปกรณ์ต่างๆเขาโดนเจ้าวนุตางดาวหนูน่นมันแทะพังและก็บินค่าเช่าต่างๆที่กองมากมหมรวมถึงส้นตรงในอาหารของเขานั้นหมดเกลี้ยงแต่เขามองเห็นศพที่กองระเนรนาดพร้อมกับเครื่องปั่นเนื้อ เขาจึงหยิบศพพวกนั้นมาลองทำเนื้อบดดูและก็ถึงเวลาเปิดร้านนี่ยาวไปไหมเนี่ยคุณผู้ชมฮะฮะเนี่ยเราพูดกับผมเสียงแหบแล้วเอาเป็นว่าคลิปนี้นะฮะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันซาที่ไหนกันเล่าเอาละมาเปิดร้านกันสักหน่อยสิเอาละยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กู๊ดเบอร์เกอร์รีสอรองหรือว่าร้านกู๊ดเบอร์เกอร์ของเรานั่นเอง ต้องการเป็นเชฟใช่ไหมบอกแล้วว่าเดี๋ยวค้าจะสอนอะไรให้ไม่มีอะไรมากเราแกแค่ทาตามถ้ามีอะไรสงสัยก็แคบพอดแล้วก็อ่านมันใหม่แค่นั้นเองโอเคคุณผู้ชมฮะมา เขาเนี่ยก็จะบอกว่านะฮะมีคัสเตอร์เนี่ยหรือว่าลูกค้าเข้ามาเมื่อมีลูกค้าเข้ามาเนี่ยให้เราดูนะฮะเราก็จะเห็นคิวไอเทมเนี่ยที่มันเนี่ยขึ้นมาว่าลูกค้านั้นต้องการอะไรให้เรานะเนี่ยประกอบอาหารอะไรนะฮะมีบอกลำดับลูกค้าเลือดนะฮะแล้วก็ค่าความสงสัยค่าความน่าลำคาญอะไรพวกนี้นะฮะรวมถึงเวลาที่เขานเนี่ยกำลังรอเราอยู่แล้วก็รวมถึงกิจกรรมเนี่ยที่เขาเนี่ยกำลังทำอยู่ด้วยเอาละมาอย่าเสียเวลาเริ่มกันเลย ลูกค้าคนแรกของเราเข้ามาแล้วสวัสดีครับคุณลูกค้าต้องการกินเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เนื้อที่มาพร้อมกับมะเขือเทศอย่างนั้นเหรอโอเคโอเคเข้าครัวของเรากันสักหน่อยฮะคุณผู้ชมฮะเอาละเปิดอุ้ยเนื้อสดเนี่ยนะทำไมเนื้อมันหน้าตาเหมือนลูกค้าเลยวะเนี่ยฮะเอาเป็นว่าลูกค้าคงไม่ถืออะไรหรอกมั้งจริงไหมอ่าย่างมันเลย เอาละเมื่อเราทําการย่างแล้วก็ทําการดูมันด้วยนะเอาละคุณได้กลิ่นมันใช่ไหมคุณต้องระวังให้ดีนะก่อนที่มันจะไหม้เอ้ไหม้แล้วโอ้เกือบไหม้แล้วเขาให้เรานั้นเอาไปวางบนโต๊ะอุ่นนะฮะเพราะว่าถ้าอาหารเย็นเนี่ยลูกค้าจะไม่ชอบคุณผู้ชมฮะวางไว้เอาละดีมากต่อไปไปที่ช่องฟิตของเราแล้วก็ตามหาอุปกรณ์ต่างๆมาประกอบนะไม่ว่าจะเป็นบั้นเป็นเอ่อบั้นก็คือขนมปังนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็มะเขือเทศโอเคเสร็จแล้ว ทำไมมันสอนนานจังวะเนี่ยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นตอนนี้โต๊ะอุ่นของคุณนั้นพังใช่คุณต้องซ่อมมันสักหน่อยอะเตมเออนี่คือวิธีการซ่อมของเขานะโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วก็อ๋อมันมันอ๋อมันเย็นไปคุณผู้ชมฮะมันเย็นไปลูกค้าไม่ชอบต้องให้มันอุ่นก่อนอ้าอุ่นแล้วเสิร์ฟคิวที่หนึ่งโอเคดีมากเอาละเมื่อลูกค้าเนี่ยรับไปอีทนะฮะหรือว่ารับไปกินเนี่ยและเขาเนี่ยก็จะมอบเงินมอบติ๊กให้เรา ห้าสิบสองเหรียญเลยหรอลูกค้าคนต่อไปเข้ามาได้เลยอุ้ยให้ทิปด,ด้วยหอ๋อเวอรี่กูดเอาละเขาบอกว่าความพึงพอใจของลูกค้าเนี่ยก็จะส่งผลนะฮะต่อร้านของเราด้วยนะจะมีเกรดของร้านลูกค้าเนี่จะให้รางวัลนะให้เกรดของเรายิ่งเกรดดีเนี่ยลูกค้าก็จะมาเยอะอะไรแบบนี้นั่นเองโอเคแล้วไงต่อถ้าไม่สั่งอะไรแล้วรบกวนออกไปด้วยครับเกะกะร้านนะไหนดูสิเฮ้ อะไรวะเน,เนี่ยไกด์บุ๊กโอเคในไกด์บุ๊กเนี่ยนะฮะจะมีบอกว่าลูกค้าของเรานะเนี่ยมีชิ้นส่วนอะไรบ้างนะก็คือเรานั้นสามารถเอาลูกค้านี่มาชำละนะเดี๋ยวนะลูกค้ามันซื้อหาเราไปเราจะฆ่าลูกค้าแล้วอย่างนั้นเหรอแล้วเราสามารถระบุได้ด้วยนะว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยชอบกินอะไรซึ่ง เหมือนว่าเขาเนี่ยจะชอบหัวออชอบชิ้นส่วนเนื้อของเผ่าพัานธุ์เขาเองนะฮะเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็แข็งแกร่งต่ออะไรต้านทานอะไรได้บ้างอย่างนั้นเหรอตอนนี้เรายังไม่รู้เราเว้นไว้ก่อนส่วนแอคทิวิตี้สิ่งที่เขาทำนั้นเหมือนว่าเขาจะชอบกินนะใช่ไหมโอเคเรียบร้อยเราบันทึกไว้แล้วนะฮะแล้วก็บอกว่าอะไรเนี่ยฮะเ,เปลี่ยนมูดสักหน่อยไปที่วิทยุของเราแล้วก็เปลี่ยนเพลงเออค่อยอย่างชั่วอันนี้ดีกว่า โอเคเอาละถึงเวลาลูกค้าของเราออกไปแล้วสินะเล่นความเร็วไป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 เ้เอาละและนี่ก็คือเวฟใหม่นะฮะหรือว่าลูกค้าชุดใหม่ที่กำลังจะเข้ามาซึ่งเขานันเนี่ยจะมาที่ร้านจอดรถเท่านั้นเอาละตอนนี้นะฮะสังเกตด้านซ้ายบนนะลูกค้ากำลังคิดอยู่ซึ่งผมมั่นใจเลยว่าไม่มีเนื้อเลยล่ะอย่าบอกนะว่มามันถึงเวลาแล้วที่เรานั้นเนี่ยจะต้องทำการเชื่อลูกค้านะคุณผู้ชมฮะ คิดเยอะคิดเยอะเชื่อทิ้งเลยดีไหมเหมือนว่าจะมีลูกค้าบางคนเนี่ยไม่ยอมสั่งอะไรแต่เขาเนี่ยเข้าไปที่ห้อง V I P รู้เพื่อดูระบำเปื้องผ้าอะไรแบบนี้ไหนใครฮะนั่นเจอแล้วอ้ดี่นี่ฮะออกไปเดี๋ยวนี้เลยเขาบอกว่าให้เตะตูนมันออกไปนะฮะลูกค้าแบบนี้คือลูกค้าชั้นแย่เตะมันใช่เตะจนกว่ามันจะลำคาญแล้วเมื่อมันลำคาญเนี่ยมันก็จะหนีออกไปแต่มันจะให้เกียรติร้านเราเนี่ยแย่ลงเว้วยคุณผู้ชมฮะซึ่ง เราอย่าได้สนใจเราเนี่ยสนใจลูกค้าชั้นดีดีกว่าลูกค้าที่น่ารำคาญเนี่ยเอามันออกไปเอาละอุ้ยเอาละลูกค้าสั่งแล้วล,ลูกค้าต้องการเบอร์เกอร์และอะไรวะเนี่ยซอสเหรอเอามาก่อนแล้วกันอุย้ยเนื้อสองเอามาหยิบมาย่างไปเลยสองที่และเหมือนว่าเขานเนี่ยต้องการ บันใช่ไหมบันแล้วก็มะเขือเทศโอเคหยิบม,มาก่อนเอามาวางที่โต๊ะอุ่นรอไว้ก่อนนะรอเนื้อของเราสุกนะหยิบออกมาเป็นบันแล้วก็ชีดวางก็ไปวางเออวางเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปเอาเนื้อมาวางได้2อ,อันเรียบร้อยแล้วซอสใช่ไหมซอสได้ทีละอันเหรอ,อเอาซอสนี้ใส่เข้าไปคือมันไม่ใช่ซอสสีแดงอ่ะมันได้ปะวะไม่รู้แฮ ใส่ไปก่อนและกันอันนี้เดี๋ยวอันนี้เป็นเมะเกขือเทศใช่ไหมเป็นคิวที่2โอเคส่วนอันนี้ยังไม่ได้ใส่ซอสไปหาซอสอ่าซอสอันนี้เป็นซอสลูปบุรีนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่ใส่ไปก่อนอันแรกมันเป็นรูปเหมือนอะไรนะทิชชู่ป่ะลองดู เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าลูกค้าของเรานนั้นเนี่ยจะอร่อยห่อ,อก,กับซอสที่เรานั้นได้บรรจงใส่เข้าไปให้หรือเปล่านะเอาละเมื่อเบอร์เกอร์ที่มาพร้อมกับซอสเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่าซอสนั้นเนี่ยนะฮะจะส่งผลเอฟเฟกต์บางอย่างแก่ลูกค้าของเรานั่นเองรอดูฮนะเขาบอกให้เรารอดูและดูว่าลูกค้าเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยาอะไรกับซอสที่เราใส่เข้าไปเอาละกินเสร็จแล้วเฮ้ยเห็นด้านซ้ายบนไหมมีรูปทิชชู่อ้า ลูกค้าปวดเข้ลูกค้าไปที่แล้วสวัสดีครับคุณลูกค้าเขี้ให้สบายนะครับคุณลูกค้าครับเอ้ยอันนี้อะไรอะเลิฟประหารมากเอาล่ะไหนดูสิเขาบอกว่าซอสทามเมอร์เนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหรือว่าเวลาของซอสเนี่ยได้ออกฤทธิ์แล้วและซึ่งเอฟเฟกเนี่ยมันจะเริ่มหลังจากที่เวลาออกฤทธิ์เสร็จนะก็คืออันแรกเนี่ยจะทําให้ลูกค้าของเรานั้นไปสูบหลี่ส่วนอันที่2เนี่ย จะทาให้ลูกค้าของเรานั้นทั้งห้องน้ําคุณผู้ชมเอาล่ะอย่างแรกเนี่ยไปดูลูกค้าที่กินซอสที่พาเข้าซ้วมหน่อยสิน่าจะท้องเสียฮะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะในอะไรอะ่ะเขาบอกว่านี่มันถึงเวลาแล้วที่เรานั้นจะต้องจัดการเชื่อนลูกค้าใช่ไหมโอเคเอาล่ะเรามีเลือดด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะและเรานั้นก็มีเ n e r g y ด้วยในการสร้างดาเมจแก่ลูกค้าใช่ไหน,นเนี่ยเราเนี่ยต้องระวังนะครับไม่งั้นเราอาจจะโดนลูกค้าเนี่ยสวนกลับมาก็ได้ เอาละพร้อมนะคุณลูกค้าครับขี้สบายไหมฮะเอยเชื่อเชืออตายออ้ยมันสู้มันสู้โอ้ยโอ้ยอ้ยโอ้ยอย,อย่าสู้โอ้ยเอาละเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าเราก็จะตายแล้วนะฮะเราต้องระวังด้วยอ,อย่าอย่ามาอ้แก่เชืออมันซ่า <c oughs> บอกเลยว่าแกขี้อยู่แกไม่มีทางต่อต้านใครหรอกนะเอาละตอนนี้นะฮะเขาตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ถูกปกคุมไปด้วยเลือดแล้วก็มีศพอยู่ที่นี่เรานั่นเนี่ย จะต้องทำการซ่อนมันสินะ เอาล่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะถ้าคุณเนี่ยถูกปกคุมไปด้วยเลือดเนี่ยหรือว่ามีศพอยู่แถวนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเอาล่ะเมื่อลูกค้าเจอศพเนะฮะเขาก็จะแตกตื่นนะฮะรวมถึงแจ้งตำรวจอย่างนั้นหรอเขาเนี่ยจะรันเอาเวแล้วก็แพนิกนะก็คือแตกตื่นแล้วก็จะมีค่าเนี่ยตำรวจเนี่ยโผล่พรวดขึ้นมาก็คือถ้าค่าตำรวจเยอะแสดงว่าตำรวจจะมาจับเราอย่างนั้นเหรอเมื่อมันสงสัยมากขึ้นเนี่ยจะเกิดวงแดงขึ้นมาเป็นดนเจี้ยโซนมันจะแอคต v ฟนะมันจะเข้ามาโจมตีเราด้วยคุณผู้ชมฮะแล้วก็เรียกตรวจอีกกหานะ ซึ่งน่าจะไม่ใช่เรื่องดีนะ่ถ้าเราเนี่ยปล่อยเขาไว้อย่างนั้นจริงไหมะฉะนั้นสิ่งที่เราทําได้เืออะไรฮะเรานั้นเนี่ยต้องจัดการหลักฐานให้เรียบร้อยสินะเอาละเหมือนว่าตํารวจจะมาแล้วไหนดูสิไก่แค่ตํารวจเนี่ยมันจะทำอะไรเราได้มาแล้วตํารวจเก็บศพไปแล้ว มันวิ่งมามันวิ่งมาซัดมันวิ่งมาซัดโอ้โหเรียบร้อยและนี่คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณนั้นไม่ยอมทำลายหลักฐานและถ้าคุณตายเนี่ยนะฮะเนื้อเงินและสิ่งต่างๆที่คุณเก็บมาเนี่ยจะหายไปโอ้ไม่ใช่เรื่องดีเลยเนี่ยคุณผู้ผมมชมฮะเอาละมาถึงเวลาแล้วที่เราเนี่ยจะกำจัดศพของเราฮะเว็บเรียบร้อย เมื่อเราเี่กกับจัดศพนะฮะศพนั้นจะถูกนําเข้าสู่กระบวนการสร้างเนื้อนะฮะแล้วก็เข้าสู่ช่องฟีดโดยอัตโนมัตินั่นเองโอเคถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะและต่อไปเราไปที่ซิงเพื่อทําการล้างเลือดเรียบร้อยเอาล่ะล้างแ๊บหนึ่งนะอืมเดีย๋ยวเพิ่งมีใครเข้ามานะเฮ้ยเรียบร้อยสะอาดเอี่ยมเนียนใสเอาล่ะต่อไปเขาบอกให้เราเนี่ยมาดูลูกค้าด้านหลังบ้างนะที่เขาเนี่ยกำลังสูบบุหรี่อยู่นะฮะซึ่งเราสามารถใช้แท็บ ได้ใช่ไหมถึงเวลาแล้วเอาละจบตีมีกับดักซะด้วยคุณผู้มชมคะเมื่อเราเปิดแถบเนี่ยแถบก็จะทํางานแทนเราซึ่งแถบเนี่ยมันก็จะมีครูดาวนั่นเองเอาละมาเก็บซากนําไปทําเป็นเนื้อแล้วก็ไม่มีเลือดด้วยหรอ เฮ้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเนี่ยแล้วได้ชิ้นส่วนอะไรมาเต็มไปหมดเลยนี่คือวันแรกของเราจบแล้วเหรอทำได้ดีมากลูกค้านะเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบเลยนะเนี่ยฮะอยู่เกือบบนบนนะฮะถือว่าดีและเราก็ได้เงินไปทั้งหมด133เหรียญแลงบีโอเคและนี่คือฐานทัพของเราไหนดูซิฐานทัพของเราเขาจะสอนให้เรานะเนี่ยเข้าไปดูที่ออฟฟิศของเรานะแล้วก็จะมีเควสแพทเดี๋ยวอันไหนวะอันนี้เหรอ อันนี้อันนี้นะ่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่เราเนี่ยจะสามารถทําการอัปเกรดหรือว่าซื้ออุปกรณ์ต่างๆได้นะฮะซึ่งตอนนี้เราควรจะซื้ออะไรเดียรคุณผู้ชมฮะกระบวนการทําเนื้อที่ดีมากขึ้นดีไหมเราจะได้ทําเนื้อที่แบบได้ม,มากยิ่งขึ้นอีกหนึ่งช่องหรือว่าเราจะเร่งความเร็วในการทําเนื้อมียอย่างอื่นดีไหม มีเมดคิดนะฮะรวมถึงเพิ่มเลือดของเราด้วยแล้วก็มีซอสอะไรวะเนี่ย Unlock all information about อ๋อคือเราสามารถซื้อข้อมูลของแต่ละเผ่าได้ด้วยเว้ยคุณผู้ชมฮะน่าสนใจแล้วเอ้ยเดี๋ยๆยังดูไม่หมดมีปลดล็อกสูตรน้ำจิ้มยาระบายทองนะฮะคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะสำคัญเพราะว่าถ้าสมมติเรามีมันเนี่ยเราก็จะสามารถทำยาถ่ายได้และไอ้พูกลูกค้าชั้นดีนะเนี่ย มันก็จะไปขี้ในส้วมและมันจะโดนเราเชือดตายใช่และเราก็จะนําเนื้อมันมาเอาละต่อไปเอออันนี้คือคืออะไรวะเนี่ยฮะเคเวสอย่างนั้นเหรอเสิร์ฟอาหารให้แก่ลูกค้าทั้งหมดที่อยู่ในเผ่าทาแรดนะฮะที่มาใน1วันในร้านเบอร์เกอร์ของเราโอเคน่าสนใจนะฮะเคเวสนี้ง่ายคือเราไม่ต้องฆ่าลูกค้าแค่เสิร์ฟอาหารก็เพียงพอแล้วใช่ไหม ไหนดูซิอันนี้เป็นน네วกเกเตอร์ที่จะพาเราไปที่หมู่ดาวต่างๆและนี่คือดาวจังเคเมลีล่าคือดาวที่เราอยู่นั่นเองซึ่งโอ้เราสามารถย้ายดาวได้ด้วยนะฮะแต่เราต้องมีตังก่อนนะคะุผู้ชมฮะการที่เราจะย้ายดาวได้เนี่ยใช้เงินฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ในดาวที่มีแต่พวกทาแรดไปก่อนก็นแล้วกันนะน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะแล้วก็อันนี้คืออะไรวะเนี่ยบิน อ๋อต้องจ่ายนะฮะค่าเช่าร้านอะไรแบบนี้นะค่าสถานที่ค่าน้ำค่าไฟเห็นไหมน้ำไฟแก๊สนี่ร้อยสเหรียญไม่มีตังค์ไม่มีตังค์คุณผู้ชมฮะใช่เออคือเอาไปซื้อซ้อนแล้วว่ะแล้วเอาแล้วอย่างนี้จะเปิดร้านได้ไหมเนี่ย และอันนี้คืออะไรอ่ะอัปเกรดพวกอุปกรณ์ในร้านของเรานะไม่ว่าจะเป็นแถบกับดักปืนที่เราใช้ก่อนหน้านี้นะฮะแฟลตโรบอทอันนี้น่าจะทําให้เหยื่อตาบอดน,นะฮะรวมถึงแอร์คอนดิชันเดียวนะเขาบอกว่าแอร์คอนดิชเนอร์เนียก็คือมีเหมือนใบมีดเนี่ยมาจงตีอะไรแบบนี้นะมีตู้เกมเพื่อทาการดึงความสนใจน่าสนใจนะฮะแต่คือเราไม่มีตังที่จะซื้อหรืออัปเกรดมันเลยและในห้องนี้คืออะไรเดียฮะเขาบอกว่านี่คือฟิสเซอร์รูมนะฮะในห้องนี้จะมีทั้งเครื่องปงเครื่องปั่นต่างๆซึ่่่งงในนนนเครือปั้นน โอ้เราสามารถผสมซอสอะไรพวกนี้ได้ซึ่งเขาจะมีบอกนะครับว่าซอสแต่ละอย่างนั้นเนี่ยใช้สูตรอะไรผสมซึ่งตอนนี้มีหางเจ้าทาแรตกับฟันเจ้าทาแรตผสมไปก่อนเลยก็แล้วกันเหมือนว่าจะผสมได้อันเดียวโอเคเรียบร้อยถึงเวลาแล้วสินะที่เรานั้นจะไปเปิดร้านอีกสักวันหนึ่งนะนะว่ากันไหมไปเอาลาก้าวเข้าสู่ดาวของเจ้าพวกทาแรตมันชื่อดาวอะไรนะจังจังอะไรสักอย่างเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะ ดาวนี้เต็มไปด้วยเจ้าพ่วงหนูโสโครกใช่พวกนั้นเนี่ยมันชื่นชอบในการในการอะไรวะเล่นลูบิกอะมีมีข้อมูลให้เราแค่ดีฮะผู้ชมฮะซึ่งเหมือนว่าเรานั้นเนี่ยจะเคยเสิร์ฟอาหารให้มันไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมเอาละเริ่มวันที่1ภารกิจของเราคือเราจะเสิร์ฟอาหารให้แก่เจ้าหนูทุกตัวใช่มาแล้วพาะลวหนูตัวแรกมาแล้วใช่ไหมพวกนี้เนี่ยมันน่าจะกินพวกเนื้อเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะซึ่งโอ้โหมีหัวมัน เอามาสองหัวเลยเพราะเรามี2เต่าใช่ครับย่างไปก่อนเลยนะแล้วผมมั่นใจเลยว่ามันนั้นเนี่ยจะต้องกินบันเด็ดเดี๋ยวค่อยมาหยิบกันด้สั่งย่างเบอร์เกอร์เนื้อชีสใช่ไหมโอเคเนื้อชีสนะครับคุณลูกค้าเรียกตู้เย็นพังอีกนี่โอเคเอาละเอ้ยเ้ยจะสุกเอ้ยไอ้นี่คุพังอาพังอีกเอา้าแล้วก็มีบันธรรมดาหนึ่งอันโอเค วางเรียดไย้อย่าพึ่งไมนะเอาละเตรียมเสิร์ฟครับคุณลูกค้าคิวที่หนึ่งครับมารับอาหารคิวที่สองครับเอเอไม่ใช่วานคิวที่สองครับมารับอาหารด้วยครับเฮ้ยทำไมมันง่ายจังวะคุณผู้ชมนะาตู้เย็นพังแล้วเนี่ย <c oughs> ซื้อใหม่ได้ไหมเนี่ยฮะทำไมของมันแบบห่วยแตกขนาดนี้เนี่ยเราเสิร์ฟเสร็จแล้วเราแบบเชือดเขาได้ไหมคุณผู้ชมมาเพื่อเก็บเนื้อ <c oughs> อะไรพวกนี้น่าสนใจไหม บอกแล้วว่าพวกแกนั้นเตรียมตัวตายมาเป็นอาหารให้แกข่าได้เลยจะได้ประหยัดต้นทุนอาหารยังไงฮะเอาละลูกค้าคนที่สามาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะโอ้ยโต๊ะอุ่นพังโต๊ะอุ่นพังโต๊ะอุ่นพังเอาละคนที่สามและไอคนที่สี่มันเข้ามามันยังไม่ทนสั่งอาหารมันเล่นเกมก่อนเลยมะโทรเอาเป็นว่าเอาเนื้อมาปิ้งก่อนเลยฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีอันนี้กับเป็นเบอร์เกอร์กับมะเขือเ,เทศใช่ไหมไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันเข้ามาเล่นเกมใช่ไหมไปไหนแล้ววะฮะไปไหนแล้วไอ้คนที่เข้ามาเล่นเกมนะ่ะเอาเทะเลาะกันเหรอครับคุณลูกค้าใจเย็นๆนะครับนะใจเย็นๆครับเฮ้ยมันกำลังสั่งอาหารเข้าซ่วมว่ะผู้ชมมีคนเข้าซ่วมเอาแล้วตกทุบไอ้ยี่พังเอาเอาเอาซอมเสร็จแล้วอ่ะเอาไอ้ตู้อุ่นพังอีกเอามาเสิร์ฟก่อนอันนี้คุณลูกค้าที่กำลังเข้าซ่วมใช่ไหมครับเนี่ยอ่าอันนี้ใช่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 แล้วก็เอ้ยโอ้โหเกือบไหม้เกือบไหม้แล้วก็ รู้สึกว่าจะเป็นหัวหอมกับอ่หัวหอมกับนี่ใช่ไหมฮะแล้วก็เสิร์ฟมันซะเลยแล้วกันนะฮะอุ้ยอุ้ยลูกค้าอยู่ด้านหลังคุณผู้ชมฮะคนนีน้น่าจะกินเสร็จแล้วนะฮะขอเชื่อหน่อยแล้วกันนะครับนี่งไงเก็บซากครับคุณผู้ชมฮะเก็บซากครับเราเสิร์ฟเสร็จแล้วเราแบบได้เงินมาแล้วเราเก็บซากไปถือว่าถือว่าเราตอบโจทย์ลูกค้าแล้วแล้วใครยังไม่มากินไอ้นี่กินแล้วไอ้นี่กำลังจะสั่งโอเคอ ขอดูอาหารหน่อยเซ่เนื้อหัวทารัตใกล้จะหมดแล้วนะเนี่ยแต่เมื่อกี้เราทําเพิ่มไปแล้วอ้นี้มันเฮ้ยอะไรอ่ะขโมยเหรอเฮ้ยมันวิ่งหนีไปแล้วเฮ้ยมันขโมยเงินเหรอหรือมันชิงวะเมื่อกี้มันขโมยเงินของเราป่ะเนี่ยคุณผู้ชมมันขโมยเงินเปล่าวะหรือว่าผมคิดไปเองวะอย่าให้จับได้นะเว้ยจับได้เนียวบอกเลยว่าตายบอกเลยว่าเชือด อ้าวแล้วไม่มีลูกค้าแล้วว่ะคุณผู้ชมฮะเอ่อย่างฟรีไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเชื่อลูกค้าแทนก็ได้เราอุ่นเนื้อรอแล้วผมบอกเลยว่าสบายสบายมีใหม่คนนึงเอ้เนื้อจะหมดหรือยังนะอุ้ยม,มีเนื้อหัวอย่างอื่นอีกนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะฮะสบายสบายคุณผู้ชมฮะ ย่างรอไปเลยบอกเลยว่าชิวๆเอาละตอนนี้ลูกค้ากลับไปหมดแล้วแล้วก็เออเอาดีมาปิง้งเสร็จแล้วครับคุณลูกค้าโอ้โหบอกเลยว่าไวไวมากเพอร์เฟกต์น,นี่อะไรวะเนี้ยเบอร์เบอร์แปดป่ะว,วะแล้วเบอร์ห้าเบอร์เจ็ดเอายังไม่เสิร์ฟหรอเสิร์ฟไปแล้วไม่ใช่หรอวะไม่ใช่หรอวะคุณผู้ชมฮะผมเสิร์ฟไปแล้วป่ะผมยังไม่เสิร์ฟเหรออ๋อผมมั่วเองเหรอวะเนี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกค้ารอแป๊บหนึ่งครับเอามันโกดไปแล้วเอ้ยให้ตายสิ บางทีเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเราเสิร์ฟไปหรือยังนะฮะต้องขอไปด้วยแล้วไอ้ตู้พวกนี้เอาพังเข้าไปอ่นนด้ไอ้ไม่โอ้เกือบไปแล้วไม่เกียมเลยปะท้อเอาไงดีคุณผู้ชมฮะเมื่อลูกคา้าท้องหิวท้องเกี่ยวแบบนี้อันนี้ไม่อันนี้เอ้ยใจเย็นๆคุณลูกคา้าอันนี้เบอร์อะไรวะเนี่ยเบอร์เจ็ดโอเคเสิร์ฟไปก่อนอันนี้น่าจะต้องทิ้งไว้แย่แย่แย่แยเฟืองเนื้อฟีแล้วมีลูกค้า มันวุ่นวายไปหมดแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปเชื่อลูกค้าอุ้ยเจอเจอแล้วเจอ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 เวลาเชื่อแล้วเนี้ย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 คุณลูกค้าครับลาก่อนนะครับได้เนื้อฟรีมาอีกหนึ่งชิ้นเอาล่ะคุณผู้ชมฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเอาเอ้ยแต่ผมว่าภารกิจในการแบบไอ้นี่ลูกค้าของเราต้องไม่สำเร็จแน่เลยหนีตายสิพวกนี้ความอดทนต่ำสิระเกินนะเนี่ยระหว่างนี้ไปเชื่อลูกค้าที่กำลังนั่งเอ้ยโโอ้หมันออกไปแล้ว มานั่งพี่อยู่แล้วก็บอกเลยว่ามีโดนเชื่อนน้อยอย่าเพิ่งหิวครับคุณลูกค้าเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับลูกค้าครับเฮ้ปเอาละเอยเดี๋ยวนะเหมือนจะเหมือนจะผิดออเดอร์เลยแหละฮะมันปแปลกๆเลยแหละอันนี้อย่าบอกนะว่ากินไม่ได้ทิ้งครับเฮ้ยเซ็วมมวงว่ะคุณผู้ชมนะมีความรู้สึกว่าเหมือนทําแบบว่าเสิร์ฟลูกค้าได้แบบไม่เต็มที่เท่าไหร่พวกเราอาจต้องโฟกัสในการเชื่อพวกมันด้วยสักหน่อยไหม มันกำลังเล่นเกมมันอาจจะเผลอก็ได้นด้วยลองดูไหมถอยเชื่อมันสักทีถอยถอยถอยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสู้คุณผู้ชมมันสู้ออเอาดีเรียบร้อยบอกเลยว่าเสร็จค่าละเฮ้ยอ่ะจบวันแล้วเหรอ,อโอเคก็ถือว่า,านะฮะผ่านพ้นวันนี้ไปได้ดีแหละมัง้งใช่ผมคิดว่าน่าจะผ่านไปได้ดีนะะสหรับในวันวันแรกของเราใช่ไหม ได้เงินมาเท่าไหร่เนี่ย412เนะเมื่อกี้เนี่ยสกอร์ของเราก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่คุณผู้ชมฮะและเอาเป็นว่านะสำหรับในพาร์ทนี้ก็เอาไว้เด็ดเพียงเท่านี้นนนก็แล้วกันนะผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะชอบเกมนี้หรือเปล่าแต่เกมนี้นะเนี่ยเพิ่งเปิดวางขายเมื่อน่าจะเมื่อวานนี้นะฮะก็สําหรับใครที่อยากลองเล่นก็สามารถไปหามาลองเล่นก็นได้ส่วนผมนะเนี่ยขอตัวไปพักผ่อนก่อนไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะบายจ้า